ผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเซาะกราว คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาทำเบ็ด เบ็ดก็คือเบ็ด แบบ ด้ามไม้ไผ่ที่เราไปปักเสียบตาม คันดินนะครับเนี่ยอุปกรณ์ผมก็ที่ซื้อมาวันนี้ก็มีอยู่2รายการนะอันนี้เป็นเชือก ครับแล้วก็จะมีตัว เบ็ดนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ เบอร์ 1โอเคครับท่านผู้ชม คือตอนนี้เราก็สำคัญที่สุดก็คือการ ไปหาเหยื่อที่เราจะใช้ก็คือพวก กบเขียดตัวเล็กๆนี่เลยนี่เลยนี่นี่นี่ โอ้ ตัวนี้นี่ โอ้ โหตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่แล้วเร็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 วตัวนี้ครับท่านผู้ชมจับเร็ว จับไหน เอาเลย คังคกคุย <laughs> คังคก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องบ่าวเซาะกราววันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูว่าการใส่ ปักเบ็ดเพื่อที่จะเอาปลาช่อนเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรยังไงนะครับเพราะว่า ตอนแรกเองนี่ผมก็จับกบมานี่ครับได้ประมาณนี้แล้วเนี่ย กบพวกนี้คือเรา เอามาทำเป็นเหยื่อนะครับแล้วส่วนเบ็ดพวกนี้ นะครับเราก็ตัวนี้เราก็มีอยู่ประมาณ10 กว่าคัน เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปปักดูนะครับว่า จะได้อะไรประมาณยังไงเท่าไหร่เนาะไปเลยดีกว่าปะ ต้องเสียบ อันนี้เป็นเหยื่อกบนะครับ ต้องตัวเป็นๆนะครับเพราะว่าในการเสียบเบ็ดนั้นคือ จะต้องให้กบเนี่ยครับ มันมีการ ดิ้น ในน้ำเพื่อเป็นเหยื่อล่อปลาช่อนเดี๋ยวเราจะปักไว้เลยนะ ปักก็คือไม่ต้องลึกนะครับประมาณนี้ให้มันลอยอยู่เหนือน้ำประมาณนี้นะ เนี่ยครับ เนี่ยประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชม กบมันก็จะดิ้นทุรนทุรายแล้วก็พอดีถ้าปลาช่อนมาเจอเนี่ย เขาก็จะมางับพอดีเลยนะเราปักไว้เลย เดี๋ยวเราไปต่อฝั่งนู้นเลยดีกว่า ปักลึกๆหน่อยนะ เนี่ยครับเขาก็จะดิ้นประมาณนี้ มันจะได้ประมาณนี้แล้วเราก็ปัก ใส่ไปเลย ปักลึกๆเลยนะ ให้เหยื่อจม เราจะให้เหยื่อจมมากนะครับ เราต้องให้มันลอยเพื่อให้มันเล่นน้ำ อยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ โอเคครับบ่าวเซาะกราวก็ได้พามาตกมาปักเบ็ดนะครับก็ทั้งหมดก็มีประมาณ8คัน ครับก็รอประมาณอีกสัก2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม แล้วเราก็จะเดินมาดูเบ็ดว่า มันมีการกินเหยื่อ ถ้าเหยื่อหายังไงเราจะต้องเอาเหยื่อที่เราจับได้นี่มาเติม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพบกันในช่วงต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปรอเวลาก่อน ไปครับพร้อมแล้วเราไปพักผ่อนกันก่อนไปโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวเซาะกราวก็ได้เวลาแล้วนะ3 ทุ่ม เราก็จะมาเดินดู เบ็ดนะ เบ็ดที่เราปักไว้มีทั้งหมดประมาณ8คัน เดี๋ยวเราเดินดู ว่า มันมีตัวไหนได้บ้างนะ น่าจะอยู่ตัวนี้ โอ้ท่านผู้ชมโอ้ท่านผู้ชมครับ นั่นครับนั่นครับ นี่ครับน่าจะโดนตัวหนึ่งแล้วแหละอันนี้ ปลาช่อนครับปลาช่อน ว้าว ตัวแรก นี่เลยโอเค โอเคครับ นี่ครับตัวแรกของวันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะได้ จับปลาออกเลยนะ ได้ถังมาแล้ว นี่ไปเอาถังมาพอดีจริงๆแล้วมันต้องมีตะข่ายไม่งั้นเดี๋ยวปลากระโดดออก โอเคครับ โอ้โหเรา อุ้ยท่านผู้ชม ต้องเอาออกดีๆนะท่านผู้ชมระวังให้ดีนะ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องใส่หญ้าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันกระโดด ใส่หญ้าไปก่อน งั้นเดี๋ยวเขาก็โดด ตัวนี้เราก็ เอาเหยื่อก็คือกบ พวกกบพวกเขียดที่เรา หาได้นะ แล้วก็มาใส่ไปอีกนะ เดี๋ยวเราก็ใส่เหยื่อไปอีกนะครับ ใส่ไปเลยครับ เราก็ต้องเกี่ยว เหมือนเดิม ทุกอย่างขั้นตอนเหมือนเดิม คือให้เขาดิ้น ให้กบดิ้นในน้ำเพื่อที่ เป็นการ เพื่อที่จะให้ปลาเขาเห็นว่า มีเหยื่อมา ในประมาณนี้ไปโอเคเดี๋ยวเราเอาไปวางต่อเลยครับ มาเลย วางไว้ที่เดิมเลย ประมาณนี้ครับ วางไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหมายของเราต่อฝั่งนู้นนะ ตรงนี้โดนเปล่า ยังครับท่านผู้ชม มันก็ยังดิ้นอยู่นะ เหยื่อยังดิ้นอยู่โอเค ตามมาเลย เดี๋ยวเราต้องให้เหยื่อเขาออกไปไกลหน่อย ถึงนี้ อันนี้อันที่5 ลอยขึ้นมา ประมาณนี้ นะครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้ไอช่อนไปหนึ่งตัวนะครับพรุ่งนี้ ผมว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมากู้เบ็ดว่าเราจะได้ปลา เพิ่มอีกหรือไม่ สำหรับคลิปนี้แล้วติดตามชมในวันพรุ่งนี้ต่อว่า บ่าวเซาะกราว จะได้ ปลาช่อน อีกกี่ตัวแล้วติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
โอเค เช้านี้ก็บ่าวเซาะกราวพามาชมเบ็ดนะครับ มันติดกี่ตัว ผมว่ามันเงียบมาก หลังจากที่เมื่อคืนเราได้ไป1ตัว ไม่กินนะ ไม่กินจริงๆได้แค่ตัวเดียวนะเมื่อคืน ผมว่าตัวนั้นเหมือนจะ ถูกหรือเปล่านะ ไม่ถูก ถูกครับท่านผู้ชม ถูกหนึ่งตัว ท่านผู้ชม ถูกหนึ่งตัวถูกหนึ่งตัว โอ้ โอ้หมานหมานหมาน ผู้ชมหมานหมานหมาน โอ้ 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 ได้หนึ่งตัว โอ้ท่านผู้ชมได้หนึ่งตัว โอเค เช้านี้ เราก็ได้ มาตัวหนึ่งนี่เลย ไอช่อนนะครับ ปรากฏว่าเรา เมื่อคืนนี้ตัวหนึ่งแล้วเช้านี้ก็ได้มาอีกตัวหนึ่ง นี่เลย ท่านผู้ชม เราก็ ประสบความสำเร็จไปนะ กับ คลิปนี้ที่เราลงทุนไปก็คือว่า ลงทุนซื้อเบ็ด ลงทุน เหลาไม้ <laughs> นะครับ นี่คือว่าทำเบ็ดไป8คัน นะครับ ทำเบ็ดไป8คันผลปรากฏว่า ได้ปลามา2ตัว เราก็รู้สึกว่าดีใจมากนะเพราะว่าเรา โอเคอะที่บ่าวเซาะกราวเขามาทำคือเราก็อยากจะใช้ว่า ให้หาปลาอะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้เราก็ได้ปลามาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมบ่าวเซาะกราว นะครับ อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ให้ช่องบ่าวเซาะกราวด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวเซาะกราวขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นอะไรสวัสดีครับ